โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านที่เห็นความสำคัญของการศึกษา และต้องการให้บุตรหลานมีความรู้ ความสามารถ อ่านออกเขียนได้ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาโพธิ์เป็นโรงเรียนควบรวมสองโรงเรียน โดยมีโรงเรียนหนองปลาปากจำปาทองเข้ามาควบรวม ได้มีการเปิดทำการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยมีนางสาวชยานิต อินทวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ผลงานในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานด้านกีฬา การแข่งขันกีฬากีฬานักเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบ ศรีเชียงใหม่ สอง กีฬาฟุตบอล เจ็ด คน ระดับชั้นอนุบาล รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รองชนะเลิศอันดับสอง และระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลการแข่งขัน ชักเขย่อ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เซปักตะกร้อหญิง ชนะเลิศ เป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง และเซปักตะกร้อชาย รองชนะเลิศอันดับสอง วอลเลย์บอลชาย ชนะเลิศ เป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง และวอลเลย์บอลหญิง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เปตองทีมชาย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และเปตองทีมชาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานด้านวิชาการ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบ ศรีเชียงใหม่ สอง ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน สิบสาม รายการ ซึ่งเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ สอง รายการ เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สอง รายการ เหรียญทอง เจ็ด รายการ เหรียญเงิน หนึ่ง รายการ นักเรียนโรงเรียนบ้านนาโพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดหนองคายเข้าร่วมการแข่งขัน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การประกวดแข่งขันสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริต ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านนาโพ นำเสนอผลงานได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน